สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับ ซึ่งเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อนวิถีชาวบ้านครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้ช่องกะโป๋ Channel นะพี่น้อง ก็มีพืชสมุนไพรนะครับ มานำเสนอต่อพี่ต่อน้องนะครับ พอดีขี่รถเครื่องเข้ามาเล่นอยู่ชายป่านะพี่น้อง ก็เลยเหลือบไปเห็นต้นสมุนไพรต้นหนึ่ง ก็เลยว่าอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า สมุนไพรต้นนี้แม่นอีหยังนะพี่น้อง ต้นนี้ก็คือนี่พี่น้อง ต้นคนทา ต้นคนทาพะนะพี่น้อง ต้นคนทาหรือต้นหนามกระแท่ง เพิ่นก็เอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ถิ่นเพิ่น หรือต้นโกทาก็เอิ้น ต้นสีฟันก็เอิ้น ต้น และอีกหลายๆ ต้นพี่น้อง ชื่อก็แล้วแต่ถิ่น ต้นคนทานี่นะครับพี่น้องครับ จัดว่าเป็นพืชสมุนไพรที่สำคัญอีกที่หนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง อีกประเภทหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ก็เป็นไม้พุ่ม ไม้พุ่มกึ่งเลื้อยพี่น้อง คันต้นใหญ่ก็เลื้อยขึ้นไปพันต้นอื่นนะ คันบ่มีต้นพันธุ์ก็แตกเป็นพุ่มผงะอยู่จั่งซี้พี่น้อง ไม้พุ่มนะครับ กึ่งเลื้อยนะครับ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดนะครับ ฤดูกาลนี้บ่ทันเห็นหน่วยเป็นพี่น้อง แต่ว่างามๆ เบิ่งเปียงแดงยิ่งครึ่งเลย นี่ต้นใหญ่พุ่มใหญ่พุ่มบักใหญ่หนึ่ง แสดงว่าป่าเขตนี่อุดมสมบูรณ์นะครับ เพิ่นอนุรักษ์ไว้พี่น้อง ก็จั่งช่องกะโป๋ Channel เคยมานำเสนอนั่นล่ะ เพิ่นอนุรักษ์ไว้ แล้วก็ข้างในก็เป็นศาลปู่ตา ศักดิ์สิทธิ์มากๆ พี่น้อง สมพ่อเห็น <laughs> ไม่ก็เจ้ามาเอาขอโชคขอลาภกันเต็มอยู่นะครับผม ต้นคนทา ต้นโกทา หรือต้นหนามกระแท่ง หรือต้นสีฟันนี่นะครับ มี ลักษณะพิเศษพี่น้องคือ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งหรือลำต้นหนามเพียบ <laughs> นี่ คันบ่มีหนามบ่แม่นเด้พี่น้องต้องมีหนาม หนามเยอะเลย วังหัน <laughs> มียายเรามาทักก็เลยเฮ็ดให้ชะงักเนาะพี่น้องเนาะ ลำต้นมีหนามนะครับลำต้นก็มีหนามกิ่ง มีหนามคมพร้อม นี่คือลักษณะพิเศษของ และก็ ลักษณะใบ ลักษณะใบเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ให้เบิ่งง่ายๆในห่ม คล้ายๆ ต้น ตูมจังหรือต้นพญายาคล้ายๆกันแต่ว่าบ่แม่นพี่น้อง นี่คือต้นคนทา นี่ก็ใบของคนทาเบิ่งดีๆนะพี่น้องเด้อ นะครับ ลักษณะใบ มีความใกล้เคียงกันกับต้น ตูมจังหรือต้นพญายา แต่ว่าบ่แม่นนะครับเป็นลักษณะ เอกลักษณ์พิเศษนะครับมีหนาม ถูกสัดส่วนกิ่งก้านสาขาต่างๆลำต้น หนาม แต่ที่สำคัญที่สุดพี่น้อง ก็คือสรรพคุณทางยาของเรา ต้นคนทานะครับมีสรรพคุณทางยานะครับ แก้ไข้ทุกชนิด นะครับ มีสรรพคุณทางยาแก้ไข้ทุกชนิดนะครับช่วยกระทุ้งพิษไข้นะครับต้าน ฟอกเลือด ต้นนะครับ ลำต้นของเราเนี่ยฟอกเลือด นะครับต้นรากแก้พิษร้อนถอนพิษไข้แก้บิดนะครับเปลือกต้น แก้อาการปวดฟัน รักษาทางเดินลำไส้ นะครับพี่น้อง รากของเรานี่แก้ขับลมในลำไส้แก้อาการปวด ตามเนื้อตามตัวปวดเมื่อยนะพี่น้องราก เปลือกรากแก้ ไข้แก้ปวด เปลือกรากหมายถึงก้น รากขึ้นมาแก้เอาแต่เปลือกพี่น้อง ขุดรากขึ้นมาแล้วก็ขูดเอาแต่เปลือกเขาเอิ้นเปลือกรากนะครับแก้ไข้แก้ปวดนะครับ เอาไปสีฟันก็ได้เอาไป เคี่ยวหรืออมไว้ก็รักษา โรคเหงือกโรค สมัยตะเก่านะครับพี่น้องครับผู้เฒ่าสมัยเก่าตะกี้บ่มีโรงงานแปรงสีฟันนะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ใส่เปลือกของต้นโกต้น คนทาเนี่ยพี่น้องเคี่ยวเคี่ยวตีให้แบนๆแล้วก็เอามาสีฟันเอามาขัดฟัน สมัยตะกี้บ่มีโรงงานแปรงสีฟันนะพี่น้องเนาะ สามารถรักษาเหงือกอาการเหงือกบวม อาการปวดบวม อาการอักเสบของช่องปากของฟันของ เกี่ยวกับระบบนี่พี่น้อง นะครับต้นกับรากเนี่ย แก้ร้อนในกระหายน้ำแก้บิดนะครับ เปลือกต้นก็หมายถึง เปลือกของลำต้นนะครับพี่น้องครับ แก้อาการปวดฟันรักษาทางเดินลำไส้นะครับราก ขับลมในลำไส้แก้อาการปวดเนื้อปวดตามเนื้อตามตัวเขาเรียกปวดเมื่อย นะครับพี่น้อง นี่คือสรรพคุณของ ต้นคนทา หรือต้นโกทานะครับหรือต้นหนามกระแทงหรือต้นสีฟัน ครับพี่น้อง ซึ่งเป็นไม้พุ่มล่อเลื่อยนะครับลำต้นมีหนามลักษณะพิเศษของเรา ตามลำต้นและกิ่งมีหนามนะครับ มีใบ เป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง เป็นใบประกอบ แบบขนนกนะครับแต่แต่ละข้อเนี่ยก็ที่ มีใบย่อยอีกเป็นแบบลักษณะแบบนี้พี่น้องบ่าวกะโป๋กับบรรยายว่าถือกันบ่ว่า บ่าวกะโป๋ว่าแม่นนั่นนักนั่นไหม นั่นคือนักปรึกษาบ่นักหยังก็ <laughs> นะครับผู้มีความเชี่ยวชาญด้านต้นไม้นะบ่าวกะโป๋บ่แม่นเลยบ่เรียกบ่ถูก แต่ว่าอยากให้ทายเห็นใบลักษณะใบของเรา นะครับ สรรพคุณทางยาจัง บรรยาย ให้ฟังก่อนหน้านี้พี่น้อง นะครับแก้ไขทุกชนิดก็คือ เราเป็นพระเอกในเรื่อง สรรพคุณทางยาในเรื่องการแก้ไขนะครับแก้ไขทุกแนวพี่น้อง แก้ไขทุกชนิดกระทุ้งพิษไข้ต้นฟอกเลือดนะครับ ต้นและรากแก้ร้อนใน กระหายน้ำแก้บิดนะครับเปลือกต้น แก้อาการปวดฟันรักษาทางเดินลำไส้ นะครับรากขับลมในลำไส้แก้อาการปวดเมื่อย รากและเปลือกรากแก้ไข้ปวดฟันนี่คือสรรพคุณทางยาของต้นคนทาเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละครับผม นะครับ ชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และคลิปสาระในคลิปต่อไปครับผม ประมาณนี้พี่น้อง อำลาพาจากพี่น้องนะครับโดยภาพของ บรรยากาศของต้นคนทาเนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่าวกะโป๋ทีมงานกะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม